สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาให้ดูความคืบหน้าที่เราทำสวนเนาะ ที่เราจะย้ายตรงนี้ไปแล้ว ที่เราซื้อลงมาลงแปลงใหม่ อันนี้ได้ทำแปลงเสร็จแล้วเนาะ ได้ย้ายจากตรงหน้าบ้านเนาะ ไปไว้ตรงโน้นเรียบร้อยแล้ว เล่นออกเหงื่อออกไขมันออกอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็สำเร็จไปหนึ่งอย่าง ก็ใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านเนาะ ทำแปลง ทำสวนของเราน้อยๆ เมื่อวานเราก็ได้มาอีก ช่วง เอ่อ วันนี้ก็ได้ช่วงเช้ามาอีกเนาะ อันนี้จะเป็นต้นพลับพลึงด่างเนาะ เขามีลูกมาด้วย ได้เพิ่มมา ก็สวยอยู่นะคะ แต่พอดีใบมันหักบ้างอะ แต่ว่าก็คือเดี๋ยวก็ฟื้น เพราะว่ามันยาว ช่วงขนมาก็คือ อาจจะพับ แล้วก็มีได้ต้นเพิ่ม อันนี้คือต้นของขวัญได้มาเมื่อเช้า ก่อนจัดสวนทำสวนแปลงตรงนี้เนาะ ก็ได้ไปที่ร้านมา เขาก็ได้เพิ่งลูกค้าเพิ่งส่งมาให้เหมือนกัน ได้พับ อันนี้ชื่อของขวัญ อันนี้ชื่อบุษราคำ เขาก็จะสวยแดงๆส้มๆ แล้วเราก็ได้ต้นนี้มาเหมือนกัน ชื่อบับเบิ้ล อันนี้บับเบิ้ลเขาจะออกแดงเลยค่ะ แดงสวยงามเลย ได้มาสองต้น อันนี้เราย้ายเนาะ คือเขาช่วงเย็นเขาจะพักหน่อย ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ทำแปลงเสร็จพอดี ค่ะ ได้มาสองต้น เนาะ บับเบิ้ลเราได้มาสองต้น เมื่อเช้าเราได้มาสี่ อันนี้ใบเขายังม้วนอยู่เขาดูสวย บับเบิ้ล โอ้ยฝนตกดีนะ ทำแปลงเสร็จพอดี เดี๋ยว อันนี้คือ สาวน้อยปะแป้ง ด้านนี้เยอะเลยลูก ให้ดูข้างในนะคะ เป็นกอเลย ของไหลมา อ่า พี่ควายกลับแล้ว กลับบ้านแล้ว ฝนตก แกมาพากลับบ้านแล้ว นี่เราเตรียมดินเตรียมกระถางแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแยก เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีเนาะตอนแยก แยกทีละอย่างเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะแยกต้น สาวน้อยปะแป้งออกจากกอเนาะ เพราะเยอะมากแออัด เสือแยกลงกระถางน้อยๆนี่เนาะ มาดูการแยกกันอีกทีค่ะ กระถางแล้วก็เตรียมมาหมดแล้ว อ่า นี่ได้ต้นนี้มาด้วย นางลาวทองค่ะ สวยมากเลย อันนี้ก็ได้มาต้นหนึ่ง นางลาวทอง รวงทอง นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ดูแปลงเนาะที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้ว ก็ยกจัดเสร็จแล้วเนาะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามแปลง ไม้ดอกไม้ด่าง ไม้มงคลที่เราเพิ่งหัดเลี้ยงกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคัดแยกของแต่ละพันธุ์อีกนะ ว่าแยกลงดินยังไงเนาะจากหน่อ เพราะเราก็จะเรียนรู้กันไป <laughs> ด้วยเนาะว่าเราก็เพิ่งหัดทำ เราก็รักต้นไม้ค่ะ ตอนนี้ฝนเราก็ตกลงเม็ดลงมาแล้ว ฝนตกปล่อยๆ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายแปลงผักนี้ออกเนาะข้างหน้า ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ